ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ Richmanshop No 1 เรื่องเติมเกมนะ แจกใหญ่นะครับ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้นฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Richman Coin นะครับ ยิ่งเติมยิ่งลด แล้วก็ Lucky Coin นะครับ ยิ่งเติมยิ่งลุ้นนะ ลุ้นต่อแรกเนี่ย iPhone 15 Pro Max นะครับ แอดไลน์เติมเกมทุก 100 บาทเนี่ยก็ลุ้นได้แล้วนะครับ ลุ้นต่อที่ 2 นะครับ ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บไซต์ที่ร่วมรายการนะครับ รับ Richman Coin นะ ใช้แทนส่วนลดได้นะครับ ลุ้นต่อที่ 3 นะครับ ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Lucky Coin นะครับ ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com นะ ใครที่สนใจนะครับ กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันได้เลยนะครับ เติม UC ได้ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% เมียจ่ายไม่ได้ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ ลงตรงนี้คือไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยนะ เฮ้ย โอ้โห ยิงเกือบตาย มีตัวนะครับเข้าไปในบ้านนะ เราจะเอ้า ยิงโดนตัวเองเฉยโถ ไม่ได้แล้ว ถอยก่อนนะครับ ไปหาปืนก่อน ตรงนี้ก็มีคนนะ ลงตรงนี้คือตายตายเลยนะครับ ไม่มีโอกาสแก้ตัวนะ คือจะไปลงตรงเมืองปราสาทอะเมืองน้ำแข็งนะครับ มันไกลเกินไปนะลายเครื่องบินเนี่ยบินไม่ถึงอะต้องหาปืนก่อนครับ
I got supplies.
มีคนเจียงเท้านะครับ อยู่ด้านหน้าเรานะ ลูกซองก็ได้แล้วนะครับ เหมือนจะขยับมาทางซ้ายนะ เรารอจังหวะเขาเดินมานะเฮ้ย เอ้า ขึ้นเฉยเลย จะไปไหน เอ้ย เอ้า ตายเฉย โอ้โห โดนด้วย ฝั่งตรงข้ามเรานะครับ เฮ้ย คนนั้นยืนนิ่งเลย น่าจะลงมาแล้วก็โดนเมียตามไปเช็ดตูดหมาแน่เลยนะครับ เฮ้ย ไปไหน เอ้า ร่วงอีกแล้ว โอ้โห อย่างคม อย่างโหดนะลูกซองนะครับ ถ้าเราเดินออกไปซ้ำเนี่ย น่าจะโดนฝั่งนู้นยิงนะครับ เพราะฉะนั้นต้องหามุมหลบแล้วก็หาทางซ้ำ เอ้ย มีตัววิ่งมา อยู่เนินต่ำนะ รอจังหวะนะครับ ไม่รู้ว่าขึ้นมาหรือเปล่านะ เนี่ย เฮ้ย เอามีฝันโถ่เอ้ย ตกใจหมดเลย เก็บงานก่อน สวย เหลือฝั่งนู้นนะครับ เฮ้ย เสียงอะไรใกล้ๆเรานี่ไง โอ้โห มาจากไหนอะมาไม่พักเลย เสียดายนะครับ เมื่อก่อนนะ เมืองเล็กแบบเนี้ย ถ้าเป็นอีเวนต์นะลงมาก็ได้ การ์ดเกิดนะครับ เขาเรียกอะไร บัตรเกิด แต่ว่าเดี๋ยวนี้ลงมาแล้วไม่มีแล้วนะครับ ต้องไปเมืองใหญ่อย่างเดียวเลย สงสัยจะบีบให้เราไปเล่นเมืองใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้บัตรเกิดเลย เสียงปืนด้านหน้านะครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่าลงมาในเมืองเล็กแล้วมันมีบัตรเกิดเนี่ยก็น่าจะดีนะ เพราะว่าเราจะได้แบบไม่ต้องไปถึงเมืองใหญ่นะ เมืองใหญ่นี่คือมั่วมากนะครับ มีคอมเมนต์หลายคนนะครับ คอมเมนต์บอกว่า เฮ้ย เสียงปืนทางซ้ายนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเราวิ่งมานะ เหมือนจะไม่ใช่คนนะด้านหน้า เพราะว่ายิงแปลกๆนะครับ วิ่งไปหลบหลังต้นไม้นะ เราใช้ระเบิดได้นะครับ ขึ้นด้านบนนะ เหมือนว่าจะติดหรือเปล่าเฮ้ยเสียงอะไรอะมาแล้ว โดนอยู่โดนอยู่ โดนด้านหน้าก่อนนะครับเฮ้ย ไม่แน่ใจตัวด้านหน้าคนหรือเปล่าเนี่ย นี่ไง เฮ้ยน่าจะ เฮ้ยน่าจะคนหรือเปล่า แปลกๆนะ มีตัววิ่งมานะครับทางขวาอ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวนะ น่าจะคนแล้วล่ะ มีตัวทางซ้ายยิงมานะครับ เหมือนจะลาดเอ้ยไม่ได้ลาดนะเขายิงตัวไหนไม่รู้อ่ะ ขึ้นคิวนะครับตรงหน้าเราอ่ะ แต่ว่าเล่นเมืองเล็กแบบนี้ก็ดีนะครับเพราะว่า เราซุ่มยิงได้นะครับเขาไม่รู้นะจำนวนคนไม่ขึ้นนะครับว่าเหลือคนหรือเปล่านะครับ เขาไม่รู้เราก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเสียงปืนทางซ้ายด้านหลังเรานะครับต้องระวังนะ มีคอมเมนต์นะครับบอกว่า ดูคลิปผมแล้วก็ เป็นห่วงผมนะเพราะว่าเสียงเหมือนกับคนเป็นหวัดอ่ะจะบอกแบบนี้นะครับว่า ถ้าเกิดเสียงผมเป็นแบบนี้อู้อู้อีอีนะครับแสดงว่าผมทำคลิปตอนเช้านะเสียงมันจะยังแบบเหมือนคนเพิ่งตื่นน่ะ ลองใช้สไลเดอร์นะครับ บินเช็คดูนะ ผมว่าน่าจะอยู่ตรงบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เราขยับมาขึ้นฝั่งนี้ดีกว่านะครับผมจะสไลด์ไปฝั่งนู้นนะ เฮ้ยโอ้โห นั่นมันดอมนี่หว่าโอ้โหกระโดดมาเลย มีตัวนะครับหน้าเรา รู้ป่ะไม่น่าจะเห็น สวยทางซ้ายเรา ฟังเสียงเท้านะครับไปไหนละ นี่ไงหน้าเราเตรียมตัวนะครับ เรียบร้อยนะครับเก็บงานเลย เหมือนว่าจะ2คนหรือเปล่านะ คือเรารู้นะครับว่าเขาต้องวิ่งมานะเพราะฉะนั้นเนี่ย จังหวะที่เราเดินมาตรงขอบกำแพงแล้วอะ วางเป้าปืนนะครับแล้วก็สเปรย์รอไว้เลยนะอย่าลืมนะครับจะเก็บของเนี่ย วางสโมกทุกครั้งนะครับอันตรายนะไม่รู้ว่าเพื่อนเขาเนี่ยอยู่ด้วยกันหรือเปล่านะครับ เฮ้ย ผมว่าไปหา ลูกซองใช้ดีกว่านะเพราะว่า คลิปนี้อยากใช้ลูกซองนะครับ ตัว DBS อ่ะ มันอัปเกรดได้นะเผื่อว่ายังไม่รู้นะครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ ลืมบอกไปนะครับ DBS ใน Royal Pass อ่ะ ที่เป็น skin ปืนนะตอนแรกนึกว่า เป็น skin ปืนเฉยๆนะครับเพราะว่ามันแถมมาใน Royal Pass นะไม่คิดว่ารอบนี้จะมาเหมือนกับ ครั้งที่แล้วนะที่เป็น UMP อัปเกรดนะครับอันนั้นก็สวยอยู่นะรอบนี้มาเป็น DBS นะ ผมว่าดีนะครับเอา skin ปืนอัปเกรดเนี่ย มาไว้ใน Royal Pass นะแล้วก็ ใช้ท้ายในการอัปเกรดเนี่ยน้อยด้วย2ขั้นนะครับอัปเกรดได้ kill feed แล้วไป เรารีบไปดีกว่า red zone นะ ใครเคยโดน red zone เอ้ยไม่ใช่ red zone ดิ blue zone ป่ะที่เป็น น้ำแข็งอะเฮ้ยโอ้โหข้างๆเลย โคตรเท่อะ อย่างกับ Fast 8แม่ดอมนี่หว่าเราอะ เอาดอมเดี๋ยวไม่เอาอย่าคว่ำอย่าคว่ำโอ้โห ถ้าคว่ำนี่วิ่งยาวเลยนะ ไม่ได้มานานเลยนะครับโหเอ้ย โอ้โหเพียบเลย งานเข้าแล้วไง โอ้โห เจอด่านเฉยอะ เราเข้าบ้านนะครับ รอดักตรงหน้าบันไดได้นะครับฟังเสียงเท้านะมาแล้ว รอนะใจเย็นหน้าเรามาแล้ว เฮ้ยโอ้โหเกือบระเบิดมาระวังด้วยต้องปั๊มยานะ ยังเหลือตัวด้านล่างนะครับอยู่รอบนอกอะ ฟังเสียงเท้านะครับ ผมว่าเราปั๊มยาเสร็จแล้วเนี่ยไปเล่นรอบนอกดีกว่านะครับน็อกไป2แล้ว เขาน่าจะดึงเพื่อนนะนี่ไง สวยเหลือคนเดียว ในห้องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับปาไฟดักด้านบนนะ แล้วก็ไปเช็คในห้อง
มันไปเถอะ
น่าจะในห้องอ่ะ
ผมกลับมาเล่น
เฮ้ย
โอ้พี่ชายตามซับ
เรียกพี่ชายเลยโหแม่เราก็มา4คนโถเอ้ยเห็นผมคนเดียวเนี่ยก็โถมใส่เลยนะครับ ตกใจเมื่อกี้นะนึกว่าจะยิงโดนถังน้ำมันนะครับถ้าโดนถังน้ำมันนี่เรียบร้อยนะ ตายหมู่นะ จริงๆจังหวะแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าปาดเขาไม่ล่วง2อ่ะ ผมไม่น่ารอดนะ โชคดีนะครับเขาซ้อน2มาแล้วก็ปาดล่วง2พอดีเลย คน2คนที่อยู่รอบนอกเนี่ยน่าจะตามมาไม่ทันนะครับก็เลยไม่ได้โถม4นะถ้าโถม4นี่ไม่รอดแน่นอนนะครับ จังหวะที่2เนี่ยตอนที่ปั๊มยาเนี่ยผมตั้งใจจะไปเล่นนอกบ้านอยู่แล้วนะครับเพราะว่า กลัวจะโดนระเบิดโถมเข้ามานะครับ จังหวะว่าโชคดีนะครับกระโดดออกไปเนี่ยเจอเขากำลังปาไฟอยู่พอดีเลยนะครับก็เลยได้ยิงฟรีนะทีเนี้ย เหลือคนเดียวนะครับ เราต้องรีบปิดจ็อบนะอย่าให้ดึงกันได้นะครับถ้าเกิดว่าดึงกันได้ขึ้นมา1คนเนี่ยกลายเป็น2คนอาจจะเล่นยากขึ้นนะครับ จริงๆถ้าเราโดนโถมนะครับ4คนพร้อมกันเนี่ย มันมีโอกาสชนะอยู่นะครับแต่ว่า อาจจะยากสักนิดนึงนะครับเพราะว่าจังหวะมันต้องเป๊ะพอดีนะ คือที่ไม่เห็นผมทำได้นะเพราะว่า หลายครั้งที่ทำเนี่ยไม่รอดนะครับก็เลยไม่มีคลิปมาให้ดูนะ หรือไม่ก็บางจังหวะนะครับชนะมาได้นะแต่ว่าไปตายตอนหลังนะก็เลย ไม่ชนะไม่มีคลิปมาลงนะ เดี๋ยวจะลองอธิบายให้ฟังนะครับ มีเสียงเท้าด้านหน้าเราน่าจะเป็น วิลสันหรือเปล่า น่าจะวิลสันนะ เฮ้ย วิลสันหรือคนไม่แน่ใจนะครับ มีเสียงเท้ามาทางซ้ายนี่ไง น่าจะคนแล้วล่ะ ที่เดียวกันนะครับ หลบอยู่หลังต้นไม้แบบนี้เราใช้ ระเบิดได้นะครับ ทำให้เขาวิ่งออกมานะ เฮ้ย เจ็บหนักอยู่ เราต้องช้านะครับ น่าจะปั๊มยาหลบอยู่หลังบ้านนะ สวย เก็บงานเลย ผมไม่กล้าเดินออกไปซ้ำนะครับต้องสลับมุมยิงเอานะไม่รู้ว่าตรงบ้านน่ะตรงบ้านชุบอ่ะนี่ไง น่าจะตี้เขาหรือเปล่านะครับ ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวเราวาง smoke ใส่รถนะครับ แล้วก็ ขับรถวนไปเช็คดูนะ อันดับแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนโถมเนี่ย ให้เรานะครับ ดึงระเบิดนะ แล้วก็หน่วงเวลาไว้ประมาณสัก4วินะครับ เสร็จแล้วโยนออกไปตรงที่เขาจะเข้ามานะ ตรงทางที่เขาจะเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับ ดึง smoke นะ หน่วงเวลาไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็โยนใส่ตัวเรานะครับ สุดท้ายนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดเลยก็คือจังหวะต้องพอดีนะครับ ถ้าจังหวะไม่พอดีเนี่ย ถือว่าไม่รอดเลยนะครับ ยังไงก็ไม่รอดนะ จังหวะมันต้องเป๊ะมากๆนะครับ ให้เรานะครับ ถอยออกมาจาก smoke นิดนึงนะ แล้วก็ฟังเสียงเท้านะครับ ดูว่าเขาโถมมา4คนหรือเปล่า ถ้ามา4คนเนี่ย สั่งMOS BURGER มากินเลยนะครับ โดนโถม4คนเนี่ย ยังไงก็รอดยากนะ กินให้อิ่มท้องไว้นะครับ รอเล่นรอบหน้าดีกว่านะ นี่เลยครับ MOS Sausage นะ ไส้กรอกนะครับ ความ basic ที่รสชาติไม่ basic นะ แล้วก็ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับ spicy sausage นะ เผ็ดร้อนนิดๆนะครับ เพิ่มรสชาตินะ ใครที่อยากจะลองชิมนะครับ สั่งผ่าน Grabfood Line Man แล้วก็ Robinhood ได้เลยนะครับ แต่ว่าราคานี้เฉพาะทานที่ร้านซื้อกลับบ้านแล้วก็สั่งผ่าน Robinhood เท่านั้นนะครับ ด้านหน้าเรามีคนวิ่งอยู่นะครับ คนหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่แล้วเนี่ยเจอแล้วอยู่ในบ้านนะครับ คนเดียวปะ เฮ้ยโอ้โหอย่างเจ็บ เขาวิ่งอ้อมมาทางขวานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคนเดียวหรือเปล่านะ น่าจะคนเดียวนะครับ เราเล่นขวาเอ้ยมาละมาทางซ้าย เอาเข้าไปในบ้านนะครับเอ้ยทางซ้ายยิงมา ไปไหนแล้ววะ อยู่ในห้องนะครับเราใช้ ไฟนะครับน่าจะโดนนะ ทางขวาวิ่งมาแล้ว รอรับตัวขวานะ เนี่ย เฮ้ยลูกซองลูกซองปะ น่าจะ DBS นะครับแม่ตกใจหมดเลย เอ้าทำไมตัวนั้นไม่โดนไฟอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว อยู่ในห้องต้องโดนดิเอ้าออกมาอีกแล้ว สวยโอ้โหงงเลยไม่โดนไฟเฉยอะ ทางซ้ายเรานะครับบนเนินนะมีรถจอดอยู่ บักกี้น่าจะ2คนนะ ไปจอดเล่นตรงบ้านได้นะครับ เขาน่าจะเห็นละ ถอยมาเล่นด้านในนะครับแล้วก็หาจังหวะเปิดน็อก1คนนะ แล้วค่อยหาจังหวะชาร์จนะครับเฮ้ยมาละ เฮ้ยโอ้โหไม่ได้นะครับผมไม่กล้า มาแล้วมาแล้ว สวยเป็นไงล่ะ2เม็ดร่วงเลยดู kill feed อย่างสวยอะ โคตรโหด เหลือคนเดียวนะครับ อยู่บนเนินนะ จังหวะจะขึ้นไปเนี่ยต้องระวังนะครับ ถ้าไม่วิ่งเนี่ยต้องใช้รถนะ แต่ว่าผมยังไม่อยากขึ้นไปนะครับเราใช้ระเบิดเอ้ย ระวังสโมกนะครับวางใส่รถแล้วก็เดี๋ยวจะขับวนขึ้นไปนะครับ เราใช้แล้วเอ้ย ได้ เฮ้ยโอ้โหอย่างเจ็บ ผมจะวางสโมกทางซ้ายขวานะครับแล้วก็หลอกล่อเขานะครับเราใช้ระเบิดได้นะเผื่อว่าจะโดนครับเหลือเวลาประมาณสัก3วินะครับ เฮ้ยทางซ้ายโอ้โหขยับเร็วมากเลย สวย เก็บงานเลยนะครับน่าจะคนเดียวละ จังหวะเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่เจ็บอ่ะ ห้ามวิ่งเข้ามาเด็ดขาดเลยครับ เพราะว่าเสี่ยงนะแต่ว่าเมื่อกี้ ผมยิงเขาเจ็บแล้วนะครับเจ็บหนักด้วยนะก็เลยวิ่งเข้ามาช้าครับวัดไปเลยนะ มีคนปะ ยังน็อกอยู่นะครับ เรารีบไปดีกว่าไปโล่งเกิน ทางขวาเรานะครับตรงบ้านเห็ดมีรถจอดอยู่รถลุงตุ๋ยด้วย แล้วก็บ้านนี้นะครับ มีคนแน่เลยเนี่ยเจอละ อยู่ด้านบนนะครับชั้น2นะบ้านตรงข้ามเรา เราไปเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ใช้ระเบิดนะครับเหลือประมาณสัก 2-1 วินะครับ ปาไปห้องทางขวานะฟังจากเสียงแล้วก็ดูรอยเท้านะครับอยู่ทางขวาแน่นอนนะเฮ้ย ไม่โดนเหรอ น่าจะโดนนะเหมือนว่าจะมีเสียงพันยานะครับ เรียบร้อย เราเก็บงานนะแล้วก็ ระวังตัวทางขวาในบ้านเห็ดนะครับ ผมว่าต้องชาร์จนะบ้านเห็ดเนี่ยหรือไม่ก็เล่นในบ้านก่อนครับเพราะว่า เหลือแค่4คนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขยับไปเล่นในบ้านด้านหน้านะครับจะได้มองเห็นตัวในบ้านเห็ดด้วย เผื่อว่าจะมีใครมาชาร์จบ้านด้วยนะครับเฮ้ยนี่ไงยิงมาละตรงบ้านเห็ดนะ รถลุงตุ๋ยเนี่ยผมไม่ได้เห็นนานแล้วนะครับนานมากๆนะไม่ค่อยมีคนเรียกมาใช้นะครับเจอแล้วอยู่ตรงชั้น2นะครับเฮ้ยโดนอยู่ ไม่กล้าวัดนานนะครับกลัวโดนหัวนะเม็ดเดียวร่วงนะ ต้องไปชาร์จอย่างเดียวนะครับเรามี DBS นะครับ ของโหดนะปา smoke ไปใกล้ๆนะครับอุ้ยใจเย็นใจเย็น ปา smoke ไปตรง สวยเอาตายเลยนะครับแหมไม่ต้องชาร์จแล้ว เหลือ3คนเนี่ยไม่แน่ใจว่าตี้เดียวกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราใช้รถนะขับรถวนหานะครับวาง smoke ใส่รถก่อนนะ ทุกครั้งนะครับ ถ้าทำได้เนี่ยพยายามนะวาง smoke ใส่รถนะครับหรือว่าจะเก็บของก็ตามแต่นะครับเฮ้ยเหมือนจะมีเสียงเท้า หลังก้อนหินนะครับเราใช้ไฟนะ มาไหมเขาปาไฟมา อุ้ยปืนโหดด้วยเอ้าไฟเดี๋ยวอุ้ยไฟ อุ้ยงานเข้าแล้ว สวยแม่เกือบไป โดนไฟเฉยเลยโห เหลือ2นะ เดี๋ยวเราปั๊มยานะครับแล้วก็ขับรถวนหาดีกว่าไป เฮ้ย ผมว่าเราเปลี่ยนรถดีกว่านะครับ ใช้รถลุงตุ๋ยนะขับหาคนดีกว่าปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องกลัวโดนยิงตกรถนะเพราะว่าเฮ้ยนี่ไงกำลังทำไรอะปาระเบิดเหรอ คนเดียวเห็นคนเดียวนะครับ อุ้ยปาระเบิดจริงด้วยดีนะไม่โดน ดีนะผมขึ้นรถก่อนน่ะ มีตัว ทางซ้ายด้านหลังนะครับยิงมานะ เราเคลียร์ตัวนี้ก่อนครับผมว่าที่เดียวกันน่ะ เฮ้ยไม่โดนเฮ้ย สวยแหมเกือบไป เฮ้ยผมว่ามันหน่วงๆป่ะอ๋อปิงมันขึ้นนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามนะใช้ M16 ด้วยอ่ะโหยังโหด วงมันบีบไปหาเขานะครับ เราต้องขยับเข้าไปนะ เฮ้ยโดนหัวโหยังเจ็บ ไม่เจ็บเดี๋ยวเม็ดเดียวนะครับ รถเราก็จะระเบิดนะลองใช้ระเบิดดูนะครับเผื่อว่าจะโดนนะ ผมว่าเดี๋ยวเราต้องขยับนะครับ เฮ้ย ตรงนี้ยังเล่นได้อยู่ แต่ว่า ถ้าวงต่อไปโดนหัวเฉยอะโหยังคม ปั๊มยาแล้วก็ รอดูวงต่อไปนะครับถ้าวงเปลี่ยนเนี่ยค่อยขยับนะแต่ว่า จะไปยังไงอะรถก็จะระเบิดครับ ถ้าขับไปนี่มีสิทธิ์นะโดนระเบิดแน่เลย ผมว่าเราต้องหาทางเข้านะครับเตรียมตัวนะ ไม่รู้ว่าวงต่อไปเนี่ยจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ไป วนเลย ขยับก่อนนะ เป้าหมายเราคือตรงบ้านนะครับเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหยิงใหญ่เลยยิงใหญ่เลยจะระเบิดแล้วไม่ได้แล้วนะครับ ต้องจอดก่อนไม่งั้นระเบิดแน่เลย โอ้ อยู่ในวงป่ะตรงนี้ยังพอได้นะครับ ผมว่าเราต้องวางสโมกนะ วางไปทางซ้ายนะครับวางเป็นทางนะแล้วก็ เหลือลูกหนึ่งนะปาเข้าไปตรงเนินน่ะเพื่อจะบังทางเขานะครับเขาจะได้มองไม่เห็นเรานะจังหวะที่เราวิ่งอ่ะ เฮ้ยเขาปาแฟดมา เราปาไฟนะครับไป เตรียมตัวนะครับ จังหวะที่เราวิ่งเข้าไปนะครับ เข้าไปเล่นในสโมกก่อนนะแล้วก็ วางเป้าปืนนะครับดักไว้ตรงเนินนะเผื่อว่าเขาจะโผล่ขึ้นมานะครับ วิ่งเข้าไปทางซ้ายนะครับหยุดรอดูแล้วก็ฟังเสียงนะวิวดูก่อนครับแล้วก็ค่อยขยับต่อนะ เขาเดินเข้ามาปะ หรือว่าขยับไปเล่นตรงบ้านเห็ดหรือเปล่า ไม่น่าจะมีนะครับเฮ้ยทางซ้ายเอ้า โอ้โห มาตั้งแต่เมื่อไหร่โหเอ้ย